เลยครับบุญหลงบุญหลงบุญหลงเราได้ตังค์นะนะบุญหลง
คุณหลงบ้าอะไรแพรวพราว
ไอ้ตะเภาแก้วเหรอ
แพรวพราวแพรวพราว
ไอ้แพรวพราวอ่ะแพรวแพรวพราว
โอเคครับเอา
มาเจอก็ต้องให้คุ้มๆหน่อยมาเจอยอดมวยครับ
อ่า โอเค อ่ายอดมวย
สวัสดีครับเพชรมรกตครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงเอ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพชรมรกต
โอ้ยเมีย
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้เมียเขาเมียเขาโถเอ้ย
ครับพี่น้องสวัสดีครับเดี๋ยวครับ
อันนี้ก็เพชรเพชรมรดกครับเพชรมรกตนะครับผม
อ่าเป็นมรกตมรกต มรกตครับมรกตครับ
เพชรมรกตไอ้วอสังประภัยนะครับผมใช่ไหมครับทีเด็ด
เออเป็นยินดีเป็นยินดี
ครับผม
เก้าเก้า
ทีเด็ดเก้าเก้า
ปาด
ทีเด็ดเก้าเก้า
ไม่นี่ยังนี่
ไอแอด
ไม่ท่องไม่โซ่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับไอผมชอบอะไรตอนต่อยกับตะวันฉายชอบมากครับ
อ่า
โอ้ยพูดพูดเรื่องนี้มาคืนคืน
อย่าอย่าอย่านะ
คืน
อย่านะ
เดี๋ยวมันเรียกกูเพชร
นี่ นี่นี่นี่อะไร
เราบอกเสียงออโต้อยู่นี่นะ
ทำไมเพชรเรากดเปลี่ยนท่าได้ไหมเวลาการมวย
อ่ะ
มันเป็นอะไรส่ง
เล่นเบ็ดเยอะ
เป็นเบลไลน์มาเลยยก
ได้เลยเลย
แมนเล่นเบ็ดหลายมันเป็นสิ
ล่าล่าสุดไอ้ชนะฝรั่ง
อ่าไม่ใช่ อ่าฝรั่งชนะฝรั่ง
ฝรั่งครับชนะฝรั่ง
โอ้
ฝรั่งชนะฝรั่ง
ยมีมวยเงินแสนเงินล้านนะครับ
เออ
ต่อไปต่อไป
พี่น้องพี่น้อง
ต่อไปเดี๋ยวผมสิชนะฝรั่งเขาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจับอาริเวียสเดี๋ยวผมจะไปถ่าตะวันฉาย
อัน
เอ้ย
มีคนอยากเจอด้วยอันนักมวยขี่กระเจิงมันฉลองไหมอยากเจอนักมวยขี่กระเจิงไหมครับผม
เออ
น้ำหนักกิโลนะครับตอนนี้
น้ำหนักผมเจ็ดสิบหกครับผม
ไล่ๆกันนะครับเออก่อนจะก่อนจะเจอไม่ได้ยากหรอกแตกนะแตกนะเนี่ยไส้แตกนะเนี่ย
อึ่งไข่อึ่งไข่เจออึ่งไข่ ใส่แตกใส่แตก
กูน่ะไส้แตก
อ๋อนึกว่านึกว่าเขา
อันภรรยาคนเดียวเนาะครับผม
ภรรดาครับน้องเมย์ครับน้องเมย์ครับ
คนเก่าเนาะครับ คนเก่าใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วที่ว่าไปเที่ยวกับไอ้เพชรดำ
อ๋ออันนั้นมันเรื่องผ่านมาแล้ว
ก็มีบ้าง ผ่านมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไอ้เพชรดำมาไหมเนี่ย
ทำให้เขาบ้านแตก
เพชรดำไม่มาเพชรดำไม่สบายครับ
ไม่สบายมัน
ครับแมว
ก็ซัดบ่อยเนาะซัดบ่อยดีใจดีใจได้พ่อน้องครับน้องมาคือกัน
เออ
ครับผมครับผมครับผม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วบ้างมันปวดสอยแล้ว
เออเป็นน้องที่น่ารักครับผมเพชรเมื่อก่อนเพิ่งต่อยไปเนาะ
เขาบอกว่า FC ถามบอกว่าวันเราเป็นหวายดีบอกเราเป็นหวายดีครับ
จบคลิปจบคลิป
เรื่องจริงนะดิเรื่องจริง
เก่งเลยเก่งเลยเก่ง
พ่อแมนเขาจะบอก FC ผมถามถามว่า เอ้าห้วยร้องเป็นหวายอีดีบอกว่าสัน
บ่ได้
ผมบอกว่าโอ้ยบัวแล้วครับเราก็เป็นนักมวยคือเฮานี่นะ
บ่ อันฟังฟัง บ่ได้บ่ได้มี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 เด็กที่บ้านถามแบบนี้พี่เดินว่าพี่ตบปากเลยตบปากแตกเลยมีเด็กตัวเรียกว่ามันฉลองเป็นบ้าแล้วพี่ตบก็ปากแตก
ตอนนี้ลองตบดิ
หยอกหยอกหยอกครับเอาหักกันแพ้กันครับไปต่อไปจะชิงแชมป์แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
กับใครนะครับ
ไม่
ตัดเชือก
จะเชื่อจะเชื่อ
ครับผม
มีมีตัดเสียกมีใครบ้างครับตัดเสียก
อาจอาจอาจจะได้เจอยอดวิชา
ธนันชัยแล้วก็
ยอดวิชา
แดเนียล
แดเนียลยอดวิชา
มวยซ้ายไม่ตัวดำนะ
อ่าตอนนั้น
ครับ
เก่งได้เก่งได้ตัวนี้
แชมป์เก่าแชมป์เก่าเก่งอยู่ว่ะ
เราอยู่ความ เก่งจะได้เก่ง
แก่ทางให้ผมเนี่ยตั้งเทียวเนี่ย
อ่ะเขามวยซ้ายใช่ไหมเพชรมรกตก็มวยซ้าย
นี่ นี่เออผมก็ไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่
เขายืนสิบเขายืน
มวยต้องยืนด้วยปลายตีนนะ
เขายืนไปตีน
นี่ยอดมวยต้องยืนอย่างนี้ จริงๆยอดมวยต้องยืนอย่างนี้นี่
เออแล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะมาเตะใส่มันก่อน
กลัวคนไม่เข้าไปดูมวยดูว่าฉลอง
แมน เกี่ยวได้บ่
โยน
เกี่ยวโยน
เกี่ยวโยน บึ๊บบักแอวบักแอวเลยเนาะบักแอวอย่างเดียวเพชรมรกตชอบเวลาเขาเตะเพชรมรกตเสียงเด็กชอบจะไถเขาล้ม
เออ
เขาไม่ล้มเราก็หมดแรง
ครับ
เพชรมรกตเตะมาเกี่ยวเลยโยนก้านคอดิเพื่อน
ไป ดูวันฉลองว่าดูวันฉลองเพื่อน
โวยโวยบอลน้องให้มันได้ ขอขอให้เพื่อนได้โบเอ่อเอ่อแชมป์โลกเอ้ยต่อยใครนะยอดวิชา
อาชีพขอได้ซ้ำซ้ำ
เออยังไม่ใช่ไม่ใช่ยังรอตัดกันอ่า
ขอได้แชมป์สามล้าน
ครับ
แชมป์สามล้าน
ไม่ไม่
สาธุ
สามล้าน
ไม่เกี่ยวไอ้ไอ้ยอดวิชาไอ้ยอดวิชา
นี่ไงท่านนันชัย นี่ไงท่านนันชัย
ไอ้ยอดวิชาไม่ได้อยู่กับกูกูเชียร์ไอ้นี่
นี่ธนันชัยธนันชัย
เดี๋ยวพอเข้าไปใกล้ก็เชียร์เยอะวิชา
ร้องไอ้ร้องไอ้ร้องไอ้ร้องเฉลิมสวัสดีครับ
อ้าว อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยมันได้คอนเทนต์อะไรยังไงมัน
อัน เมื่อเฉลิมสวัสดีครับครับเขาได้เงินเขา
ผมมาเชียร์ซีพี่ไปเลยครับ
บุญหลงบุญหลงบุญหลงเราได้ตังค์นะนะบุญหลง
คุณหลงบ้าอะไรแพรวพราว
ไอ้ตะพอแก้วเหรอ
แพรวพราวแพรวพราว
เขาแพรวพราวอ่ะแพรวพราว
ครับ
ตั้งใจ เฮ้ย ผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ดี
เฮ้ยฟังโปรโมเตอร์หน่อยดิ
ดีใจกับน้องๆนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเพชรมรกต
ครับผม
ผมครับขอให้ได้แชมป์นะครับผมขอให้ประสบ
ครับ
ครับสาธุครับผมเอาครับไอ้ครับ
ความสำเร็จนะครับ ขอท่องไปใช้เดี๋ยวครับ แล้วก็
เป็นทอนเป็น
ไอ
แพรวพราวแพรวพราวแพรวพราว
โซ่ครับเอาดีๆเนี่ยขอยืมใช่ไหม
แล้วก็แพรพราวเพิ่งชนะมาดีใจกับน้องครับผมสุดยอดครับผมครับ
ได้บอกวันนี้ไอ้ได้เท่าไหร่
ก็ได้ประมาณเกือบแสนนี่แหละครับ
ได้ได้เยอะ นี
บอส
่
กินกินอะไรไหม
อาจารย์เลยเออ
กินอะไรไหมอ่ะพี่เลี้ยงเบียร์พี่เลี้ยงเบียร์
เบียร์เบียร์อ่ะอ่าเบียร์เบียร์
อ้าวผมไม่กินเบียร์
นี่นี่นี่เอาตังค์ตังค์ตังค์มาแล้วตังค์มา
อ่าใครอ่าเลี้ยงเบียร์นะเลี้ยงเบียร์นะเอาไปละครับครับครับ
ครับ โอ้ ครับผมครับผม
เฮ้ย
โอ้สุดยอดเลยไอ้น้อง
ลองดีดีลองดีดี
โอ้ยพี่ร้องดีดี
ไอ้น้องดีดีไอ้น้องดีดีไอ้น้องดีดี
ลองดีดี ดีดีดี
ไอ้น้องดีดี
ดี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 
เปิดท้องเห็นไงเดี๋ยว
ได้เงินดีหมด
คลิปคลิปนี้ค่าถ่ายกับน้องๆนะครับเนี่ยขอให้ทุกคนเข้า
อ่า
ครับ
มาดูกันนะครับ จะได้เงินหนึ่งพันคืนไหมต้องต้องได้
อ่า
ไฟไฟนาไฟนาให้ไอ้ร้องเพื่อ
ประมาณ ต้องได้ต้องได้หนึ่งต้องได้หนึ่งร้อยเหรียญครับค่อยได้สามพัน
อ่า
เอ้
บาทขอบคุณกันได้เอา
ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
กดไลค์กดแชร์เข้าไปครับผม
เออ
ครับผม
อ่ะตุ๊กถ่ายรูปหน่อย
ครับ